สิทธิประโยชน์ของฟุตบอลลีกเนี่ยเราได้มาจากอะไรสมาคมเองเนี่ยอยู่เฉยๆไม่มีทางได้แต่ละทีมเขาลงทุนกันมหาศาลเพราะนั้นรายได้สิทธิประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องให้กลับเข้าไป
ตอนนี้ผมเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับ ดูอบอุ่นมากก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย เพราะว่าไม่ค่อยที่จะเปิดรับแขกสักเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้นี่ก็ให้โอกาสที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมาก และผมเชื่อว่าหลายคนก็อย่างที่บอกว่าอยากจะรู้ว่าวันนี้ของคุณวรวีร์ มะกูดีทำอะไรอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นมาคุยกับเจ้าตัวเลยสวัสดีครับพี่ยีครับ
สวัสดีครับคุณเบิ้ล
โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมาก
ครับ ไม่ได้เจอกันนานมีโทรคุยกันนิดหน่อยบ้างอะไรบ้าง
<laughs> หลายคนอยากรู้ว่าบังยีปัจจุบันนี้เนี่ยทำอะไรบ้าง
ผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็อยู่บ้านเฉยๆแต่ว่าอย่างว่าก็คือหมายถึงว่าผมเป็นผู้รับใบอนุญาตของโรงเรียนหนองจอกวิทยานุสรณ์
<laughs> อ่า อ่า
และโรงเรียนสนวิทยาก็อยู่ในภายใต้มูลนิธิซึ่งผมเป็นประธานมูลนิธิอยู่
อืม
คือมูลนิธิมัสยิดอัลฮุดา
ครับ
ทางมูลนิธิก็ดูแลเรื่องมัสยิดเรื่องโรงเรียนอะไรต่างๆตั้งแต่
อืมอืม
สมัยตั้งแต่ปู่ผมก่อตั้งโรงเรียนมานะครับ
อ๋อ ครับเอาพูดถึงว่าทุกวันนี้ก็นอกจากโรงเรียนทั้งสองแห่งที่ดูอยู่
ครับ
ตื่นมาก็เห็นสนามฟุตบอลที่ตัวเองสร้างไว้ก็มีความสุขตามอัตภาพ
ครับ มีมีความสุขแล้วแล้วก็มีพรรคพวกเขาเอาไก่ป่ามาให้เราก็ปล่อยไก่ป่า
อ่า เอาผมเห็น ผมก็ว่าเมื่อกี้ผมเห็นเยอะเลย
เอาเยอะเลยไก่ป่า
อ่าครับ
ผมก็ปล่อยเพราะว่าตรงนี้เราอยากจะทำให้มันเหมือนเป็นป่าย่อมย่อมป่าในเมืองอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับครับ
ก็มีไก่ป่ามาอยู่เต็มไปหมด
อืม อืมครับ
ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง
อ่าก็มียังไงก็ยังอยู่กับฟุตบอลอยู่ดี
ผมคือฟุตบอลมันอยู่ในสายเลือด เราก็ทำสนามฟุตบอลไว้ตั้งแต่ตั้งแต่คิดเริ่มแรกว่าเราจะผลักดันเรื่องฟุตบอลอาชีพเป็นยังไง
ครับ
แต่นี่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีเอกชนที่ลงทุนในเรื่องของ
อืม ครับ
ฟุตบอลอาชีพเท่าไหร่เพราะ
อืมอืม
เพราะว่าเขาคิดว่าไอ้ธุรกิจฟุตบอลเนี่ย
อืม
มันมีแต่รายจ่ายมันไม่มีรายรับ
ครับ อืมอืม
แต่ว่าพอผมเข้ามา เป็นนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยในช่วงนั้นผมก็เป็นกรรมการบริหารของฟีฟ่าแล้วแล้วก็เป็นกรรมการบริหารของ
อืม
สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเนี่ย
ครับ
ในส่วนที่เรานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราก็คิดในเรื่องของการปรับโครงสร้าง
อืม อืม
ของฟุตบอลในเอเชียเนี่ยว่าทำยังไงให้โครงสร้างให้มันเป็นอาชีพอย่างเต็มรูปแบบ
ครับ
โครงสร้างตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าระบุให้มีการบริหารจัดการที่แยกออกมา
อืมอืมอืม
เป็นอาชีพจริงๆ
ครับ
นะในส่วนของสโมสรเนี่ยผมจำได้อย่างทีมธนาคารเนี่ยก็ด้วยกฎระเบียบของธนาคารเนี่ย
ครับ อืมอืม
ก็บางทีก็ไม่สามารถที่จะปรับได้
มันต้องแยกกันเป็นนิติบุคคลครับ
ต้องแยกออกต้องแยกออกเป็นเป็นนิติบุคคลอะไรต่างๆเหล่านั้น
ครับ อืม
ผมก็ให้แนวนโยบายไปว่าทำอย่างไร
อืม
ให้ฟุตบอลเนี่ยกระจายไปทั่ว ทุกจังหวัดทุกภูมิภาค
ครับ อืม
เมื่อเราเริ่มตรงนี้สักพักเนี่ยต่างจังหวัดคึกคักมากเลยตอนนั้นเนี่ยเราด้วยงบประมาณเรามีไม่มากพอเนี่ย
อืม ครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะรับได้คือเรารับทุกจังหวัดเนี่ยเราจะรับเป็นทีมทั้งหมดแต่ว่าถ้าจะมีทีมที่สองทีมที่สามขึ้นมาในจังหวัดเดียวกันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ
อืม อืมอืม
รับได้ ก็โหมีการอยากจะเข้ามาเล่นในลีกภูมิภาคกันอย่างมากมายเลยตรงนั้นเนี่ยมันมันเป็นจุดเปลี่ยนอย่างมากเลย
อืม
เราก็กล้าตัดสินใจในตรงนั้นเปลี่ยนทั้งระบบโครงสร้างของสโมสร
ครับ
เปลี่ยนทั้งระบบโครงสร้างของการจัดการแข่งขัน
อืม
ลีกเราก็มีการตั้งบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกขึ้นมาแยกออกไปให้มีการบริหารจัดการตั้งหาก
ครับ อืม
ฟุตบอลมันบูมมากแล้ว
ครับ
ลิขสิทธิ์ในเรื่องของการถ่ายทอดเนี่ยช่องทีวีหรือบริษัทอะไรต่างๆที่อยากจะได้คอนเทนต์ในเรื่องของฟุตบอลลีกของเราไปเนี่ย
ครับ
ก็มีเกิดขึ้นมากมีการติดต่ออย่างง่ายกันอย่างมากเลยผมก็ไปปรึกษากับ
อยากได้เยอะ อืม ครับ
เพื่อนผมที่เป็นประธานพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
ครับ
เพราะว่า พรีเมียร์ลีกของอังกฤษประสบความสำเร็จมากโอ้มีลิขสิทธิ์มากมายเป็นแสนแสนล้านนะ
มากมาย <chuckles> ครับ
เราก็เลยให้เขามาช่วยวางเขาก็ช่วยอย่างดีนะจนกระทั่งเราได้ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แรกของ True Vision เนี่ย
ครับ
ปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า
อืม
สามปี
อืม
โดย True Vision เนี่ยได้ลิขสิทธิ์
ครับครับ
โดยให้เงินค่าลิขสิทธิ์เนี่ยการถ่ายทอดฟุตบอลลีกของเราเนี่ยนะเป็นเงินปีละหกร้อยล้านบาท
อืม อืม
ห้าเจ็ด หกร้อยล้านห้าแปด หกร้อยล้านห้าเก้า
อืม
หกร้อยล้านผมเล่าตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อว่าจะได้รู้ว่า
อืม ครับ ครับ
ความคึกคักเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นขั้นเป็นตอนนะแต่ว่าวิธีการที่ทำให้เกิดบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทำง่ายๆ
อา ๆ ครับครับ
มันต้องมีการทุ่มเทกันอย่างมากมายนะ
ครับ
เพราะปีห้าแปดเนี่ยทรูทำสัญญากับเราก็ขอเจรจาเพราะว่าเขามีสิทธิ์ในการที่จะเจรจาก่อนถ้าเราจะเปิดประมูลใหม่ในปีหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองอะไรต่างๆพวกนี้นะปรากฏว่าทรูเนี่ยได้เสนอสิทธิประโยชน์ให้กับสมาคมเนี่ยสี่ปี
ครับ
เป็นเงินทั้งสิ้น สี่พันสองร้อย ล้านบาท
อืม
โอ้โหมีการแถลงข่าวกันอย่าง คึกโครมเลยในรายละเอียดหมดสัญญาปีห้าเก้าแล้วเนี่ยทรูจ่ายให้เราเนี่ยแต่ละปีก็คือปีหกสิบ เก้าร้อยล้านปีหกสิบเอ็ด
อืม
หนึ่งพัน ล้าน
ครับ
ปีหกสิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านและปีที่แล้วปีหกสิบสามเนี่ย
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ล้าน
อืม
นะอันนี้อย่างทรูอย่างเดียวนะ
ครับ
ไม่ได้รวมถึงโตโยต้า
อืม
รวมถึงเบียร์ช้าง
อืม อืม อืม
รวมถึงเมืองไทยประกันภัยของคุณแป้งนะ
อืม
คุณแป้งก็ช่วยพวกเรามาโดยตลอด
ครับ
พอปีห้าเก้าผมหมดเทอมแต่ว่า ผมถือว่าเราก็ทิ้ง
อื
อนุสรณ์สิทธิประโยชน์อย่างมากมายไว้ให้นะเหมือนเป็นมรดกที่ทิ้งไว้ให้เนี่ย
อืม อืมอืม ครับครับ
นะ สิทธิประโยชน์ของฟุตบอลลีกเนี่ย
อืม
เราได้มาจากอะไร
ครับ
สมาคมเองเนี่ยอยู่เฉยๆไม่มีทางได้
อืม
มวลหมู่สมาชิกที่เขาเข้ามาเล่นในลีกให้เราเนี่ยแต่ละทีมเขาลงทุนกันมหาศาล
อืม
เพราะนั้นรายได้สิทธิประโยชน์ที่ได้มาเนี่ย
อืม
จากการถ่ายทอดจากสปอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เราต้องให้กลับเข้าไป
ครับ
ใช่ไหม
ผมขออนุญาตถามพี่ต่อเนื่องเลยไอการที่ฟุตบอลไทยเนี่ยมันเตะจบในปีเดียว
อืม
แบบเมื่อก่อน
อืม
กับตอนเนี้ยเราเป็นเตะข้ามปีไปล้อกับยุโรปมองยังไงตรงนี้เมื่อก่อนทำไมเราถึงต้องมาเตะในปีเดียวจบเพราะมันมีทัวร์นาเมนต์ทีมชาติอยู่พฤศจิกาธันวามกราไหมหรือยังไง
คือผมคิดว่าบ้านเรากับการแข่งขันระดับนานาชาติ
ครับ
การแข่งขันภายในประเทศของเราเนี่ย
ครับ
เราก็พยายามให้มันสอดคล้องกัน
ให้มันล้อกับ เอ เอฟซี
อ่าอ่าให้มันล้อกันว่าเออเพราะว่าเราเราไม่มีทางอื่นที่ว่าเราจะไปทำแบบยุโรปยุโรปเขาเพราะว่ามันมันคนละบรรยากาศ
อ่า ครับ อืม ครับ อ่า ครับครับ
คนละเงื่อนไขกันใช่ไหมซึ่งไอ้ตรงนี้เราก็เลยพยายามให้มันจบภายในปีหนึ่ง
ครับ ครับ อืม เพิ่งมาเปลี่ยนเพิ่งมาเปลี่ยนยุคพี่ยีใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม
ทุกคนก็ happy ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนผมจำได้ว่ามันเคยเตะข้ามปีอยู่นะแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยเพอมันยังไม่ได้เข้าระบบการถ่ายทอดที่มีสิทธิประโยชน์สูงๆอย่างนี้เนี่ยบางทีมันก็อารมณ์อร่วยกันได้อะไรกันได้แบบเพราะเราสมัยก่อนเนี่ยเราก็ไปถ่ายตามถ่ายทอดตามช่องทีวีต่างๆอ่าเราก็ซื้อซื้อเวลาบ้างหรือไปให้ตกลงแบ่งค่าเวลาอะไรกับทางเจ้าของช่องเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ตอนนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้
อ่า อ่าครับ อืมอืม แล้วก็ไม่ไม่ครบทุกคู่แบบนี้ครับ ครับครับ ครับ อ่าครับ ครับ ครับ อืม
เหมือนกับทางยุโรปเองเนี่ยเขาก็ต้องวาง
อืม อืม
กรอบของเขาไว้อย่างนั้นแต่ว่าเขาเตะข้ามปีแต่ว่าเขาก็เป็นไปตามข้อตกลงที่เขาตกลงกันใช่ไหม
อืม อืม
ของเราเนี่ยก็เป็นไปตามข้อตกลงที่เราตกลงกับทางเจ้าของลิขสิทธิ์ที่เขาไปประมูลได้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะได้มูลค่ามากๆสูงๆ
ครับ อืม
เราต้องเคร่งครัดในเรื่องพวกนี้
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่นี้ถามว่าถ้ามีการแข่งขันอ่ะอย่างสมมติว่าถ้าเรามีการแข่งขันระดับนานาชาติเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนเราต้องเก็บตัวเป็นเดือน
อ่าอ่าใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็น
สองอาทิตย์อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวก็โอเคแล้วแล้วเขามีวันของฟีฟ่าเดย์อะไรต่างๆเนี่ยให้ช่องทางสามารถที่จะเรียกเด็กมาฝึกซ้อมได้
ครับ ครับ อืม อืมอืม ครับ
มันก็เป็นไปตามสากลปฏิบัติไปหมดแล้วใช่ไหม
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้เนี่ย เราก็เลยแบบว่าเออถ้าเราจบได้ภายในปีหนึ่ง
อืม
ที่เขา happy ที่เขามีความพอใจมากที่สุดก็คือทีม
อืม
ทีมเนี่ยเขาสามารถเซ็นสัญญากับเด็กเนี่ย
อืมอืม
ว่าถ้าจบตรงนี้เขาก็สามารถจะอ่า
อืม ครับ
เลิกสัญญาได้หรือต่อสัญญาอะไรกันต่อต่อไปได้ใช่ไหมมันก็จบ
อืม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  ครับ ครับ อืมอืม
พอดีพอดีเขาไม่ต้องไปรับภาระอะไรเพิ่มเติม
ไม่ต้องปวดหัวด้วย
ไม่ต้องไปปวดหัวที่จะต้องเอ๊ะมันก็จะแข่งอีกอ้าวแล้วก็
อ่า
เด็กก็จะหมดสัญญาหรือว่าจะต้องไปต่อสัญญาเพิ่ม
ครับครับ
ค่าใช้จ่ายขึ้นไปอีกใช่ไหม
ครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองก็คิดว่าเตะจบภายในปีเดียวมันโอเคกว่า
ก็ก็ที่ผ่านมามันมันทุกคนก็ happy กันหมดนะ
อ่าจบเลยนะ
เออทุกคนมันก็ happy กันหมดอะใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่าอ่าครับอ่า
คืออย่าถามผมเพราะว่าต้องถามคนที่เขามีส่วนได้ส่วนเสียอย่างทีมเนี่ย
อ่า อืม
เขาเขา happy หรือเปล่าล่ะ
อ่า
เขา happy เนี่ยเพราะว่าเขาสัญญงสัญญาต่างๆเขาก็ทำง่ายใช่ไหม
อ่าอ่า อืม ครับครับ อันนี้จริงอันนี้จริงก็ถือว่าเป็นประเด็นเป็นมุมมองก็แล้วกันนะพี่ยีเนาะ
ตรงนั้นเนี่ยนะผมกำลังจะให้โบนัสถ้าสมมติว่าเราเข้ารอบสุดท้ายสองศูนย์หนึ่งแปดที่รัสเซียเนี่ยเบิ้ลนึกออกไหมฮะ
เข้าใจถ้าเข้ารอบสุดท้ายที่รัสเซีย
ที่รัสเซียเนี่ยคุณเอาไปเลยหนึ่งพันล้านเลย
หนึ่งพันล้านบาท